ครับวันนี้ก็จะมาขยายไรแดงนะครับ แบบ ให้อาหารแบบปั้นก้อนนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ วันแรกนะครับ ให้เติมน้ำสะอาดที่พักคลอรีนดีแล้วนะครับ สิบ ลิตรนะครับ น้ำต้องปลอดคลอรีนจริงๆนะครับ ใส่พันไรแดงลงไปนะครับ หนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็ใส่อาหารปั้นก้อนนะครับ ลงไปขนาด สอง กรัมนะครับ ต้นคลิปผมก็จะทำเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เปรียบเทียบได้เลยนะครับ กับขนาดปากกานะครับ นะฮะแค่นี้เองนะครับ พอวันที่สามนะครับ เราก็จะมาให้อาหารอีก หนึ่งก้อนนะครับ ใส่ลงปั้นก้อนใส่ลงไปเลยนะครับ ก้อนแรกเขาก็จะกินใกล้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปอีกนะครับ เท่าเดิมนะครับ สองกรัมนะครับ ไรแดงก็จะเริ่มแตกตัวแล้วนะครับ ดูอาหารก็สังเกตดูนะครับ ถ้าเขากินหมดนะครับ ก็จะเห็นว่าใกล้ใกล้หมดนะครับ เราก็ปั้นเติมลงไปได้นะครับ ก็อีกอีก อีกวันที่ห้านะครับ เราก็มาให้อีกสองกรัมนะครับ เพราะว่า อาหารที่เขากินไปนะครับ เขาก็จะเริ่ม ไรแดงเริ่มแตกตัวเยอะแล้วนะครับ เขาก็จะเริ่มใช้อาหารเยอะแล้วนะครับ จะเห็นว่าเขากิน เกือบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวไรแดงก็แตกตัวเยอะแล้วนะครับแตกตัวเยอะเลยนะครับ ก็ต้องใช้อาหารเยอะนะครับ ก็ตามสเต็ปได้เลยนะครับ วันที่หนึ่งวันที่สามวันที่ห้านะครับให้อาหารปั้นก้อนนะครับสองกรัมนะครับทำตามในคลิปได้เลยนะครับ ช่วงนี้ผมก็จะทำคลิป แบบนี้ออกมาบ่อยหน่อยนะครับ เพื่อ เอาใจนะครับผู้ที่มีพื้นที่น้อยนะครับโฮมบรีดนะครับอยู่ตามบ้านพักคอนโดนะครับ สามารถทำตามได้เลยนะครับ ทำ หกเจ็ด กระมังนะครับ ก็เพาะปลากัดได้สองคอกสามคอกสบายนะครับ นะครับ วันที่หกที่เจ็ดที่แปดนะครับไรแดงก็แตกตัวเต็มที่นะครับ สามารถนำไปใช้หรือนำไปขยายต่อได้นะครับ ผลผลิตที่ได้ก็อยู่ที่ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ช้อนแกงนะครับ ถ้า ถ้าเก็บที่หกวันก็จะได้หนึ่งช้อนแกง ถ้าเก็บที่แปดวันก็จะได้ หนึ่งจุดห้า ช้อนแกงนะครับ ครับกับคลิปง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็คงจะ ไม่ยาวไปนะครับ ก็คงจะแค่นี้นะครับ เน้นให้ทำตามได้เลยนะครับ สามารถนำไปทำตามได้เลยนะครับ กับท่านที่มีพื้นที่น้อยนะครับ แล้วก็มีไรแดงตั้งต้นยังไม่เยอะนะครับ ทำได้เลยนะครับ ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ ท่านใดที่ไม่เข้าใจก็สอบถามกันมาได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ